เดี๋ยวผมจะจะลองลากเกียร์ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย รอบเนาะไฟสีฟ้ามันจะขึ้น นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าเป็น ฮีโน่นะเป็น อี คิว ซังนะครับ โดนโดนใน อี คิว ซังมันสอนมวยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับวัยรุ่นเมืองโย้ยนะครับ วันนี้เราจะเอา รถเครนนะครับ รถเครนของการไฟฟ้าสกลนครนะครับ ที่ยืมมา ใช้นะครับไปคืน ครับพอดีว่าที่สกลมี เหตุการณ์ มีกระแสไฟฟ้า ดับนะครับ แล้วก็ต้องการใช้รถเครนนะครับไปแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว รถเครนนะครับ คัน เจ้า UD Croner นะครับ ของ การไฟฟ้าสกลนครนะครับ แผนกปฏิบัติการ นะครับ เริ่มแรกก็ เป็น UD Croner นะครับ เครื่องสองร้อยห้าสิบ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับของ อากาศ อำนวยนะครับแต่ว่าตัวนี้กระจังหน้าจะเป็น เป็นสีดำนะครับ เป็นพลาสติก เนี่ยเป็นพลาสติกสองชั้นนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่ามันมันจะแยกส่วนกันหรือเปล่าครับต้องเปิดดู ครับ ก็ เป็นสีเฉยๆนะครับตรงนี้ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ครับ แผงข้าง คันนั้นเป็นสีส้ม แต่เป็นเหล็กนะครับคันนี้เป็นพลาสติกครอบ แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นถังกลม นะครับ สองร้อยลิตรเหมือนกันแต่เป็นถังกลม ครับ ตัวเขียนก็ four finger เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้นะครับ จะมี พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือกล้องหลัง นะครับ มีกล้องหลังคันนั้นไม่มีเนาะ รวมๆก็ อ่าคล้ายๆนะครับแล้วก็บังโคลนเนาะอีกอย่างหนึ่ง ตัวนั้นจะเป็นบังโคลนเหล็กตัวนี้พลาสติก พลาสติกต้องต้องระวังเป็นพิเศษนะครับตัวเนี้ย แตกง่ายนะ นี่ระวัง แต่เขาก็ เอาโซ่มาดึงบังฝุ่นไว้แล้วแต่ถ้าเป็นมากับรถมันก็จะ ตรงลงไป เวลารถจม ถอยหลังเหยียบนี่ นี่ขาดได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ คันนั้นก็มีเหมือนกัน สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าบิดมา บิดมาบิดขึ้นมานะครับ ถ้าบิดขึ้นมาก็คือตัดระบบไฟนะครับบิดลงก็ใช้ได้เหมือนเดิม ครับ คร่าวๆเนาะ เกียร์ เกียร์ผมว่าเหมือนกัน แต่อันนี้ น่าจะเหมือนกันอยู่ เป็นรถคนคนละปีนะครับ ดูภายใน มาดูภายใน ของเจ้า UD Truck คันนี้นะครับ กุญแจไม่เหมือนนะ นี่ครับ อ่า กล้องหลังเห็นไหมครับ นี่มีมีรถอยู่ข้างหลัง คันนี้มีกล้องหลังจุดจุดที่แตกต่างเนาะ แล้วก็ พี ที โอ ตัวนี้มีสองปุ่มนะครับ ไม่รู้ว่ามัน อันนี้ พี ที โอ ที่เกียร์ฝากตัวนี้ ถามเขาดูว่ามันเป็น พี ที โอ ที่ คล้ายๆหัวปั่นปูนนะครับหลังเครื่องเนาะ พี ที โอ อ่าหลังเครื่อง นี่ พี ที โอ หนึ่ง พี ที โอ สองนะครับ แต่เวลาขับเคียนก็ใช้ พี ที โอ ข้างเดียวนะ แล้วก็ส่วนหน้าปัดนะครับ แตกต่างกันนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องก่อน นี่ครับเห็นแม้กระทั่งหมาเดินนะครับ นี่ครับ กล้องเขาชัดมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับ พี ที โอ พี ที โอ สองนะครับเวลาเราขับเคียน นี่ครับ เอ่อส่วนสวิตช์ต่างๆเนาะ เปิดไฟอ๋ออันนี้ปัดปัดน้ำฝน ไฟผ่าหมาก ครับ เบรกไอเสีย เหมือนกันเนาะ แล้วก็ อันนี้สต็อปไฟนะครับ อันนี้เปิดไฟสูงครับ อันนี้เปิดไฟหรี่นี่เปิดไฟ อันนี้ก็ นี่ครับ ถ้าเข้า พี ที โอ แล้วก็เร่งได้เหมือนกันนะครับ เร่งได้ผ่อนได้เหมือนกัน เวลาจะ นี่ครับ เวลาจะ เวลาจะให้มันหยุดทำงานนะครับตัวตัวล็อกตัวนี้มีหลายวิธีเนาะเหยียบคลัตช์ ปลด พี ที โอ หรือเหยียบเบรกนะครับ นี่ผ่อนเลย ส่วนหน้าปัดนะครับ หน้าปัด ที่แตกต่างกันตัวนั้นจะเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษนะครับคันนี้เป็นโปรแกรมภาษาไทย ครับ ต่างกันเยอะนะครับ อ่าเข็มไมล์ เข็มวัดรอบ เข็มความร้อนเข็มน้ำมัน คันนี้จะง่ายหน่อย นี่ครับเข็มวัดลมถัง ถังซ้ายถังขวา สองถัง เป็นมันมันมันขึ้นเลยนะครับตัวนั้นต้องไปตั้งหน้าปัด ส่วนหน้าปัดนี่ก็ ยังมีโชว์ไฟโชว์นะครับว่าตอนนี้เข้า พี ที โอ อยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นความร้อนของน้ำมันเครื่องหรือเปล่าหรือระดับน้ำมันเครื่องเนาะก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองจะลองปลด พี ที โอ ดูนะครับตัวนี้จะลงหรือเปล่า นี่ครับ ก็เป็นรูปตัวนี้ขึ้นมา ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่แต่คล้าย อ่าคล้ายๆกันนะครับส่วนอย่างอื่นก็ คล้ายๆกันที่ต่างกันก็คือหน้าจอกับ เครื่องเล่น เครื่องเล่นก็ตัวนั้นก็ มันจะไม่มี ยู เอส บี ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ยู เอส บี แปลกๆหน่อย ก็มี เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้ Volume เอ ยู เอ็กซ์ ได้แค่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเชื่อม อ่าเชื่อมจากมือถือแฟลชไดรฟ์ได้นะครับแล้วก็เป็นสาย สายเอ่อ เป็นสายหูฟังนะครับที่รับขาเข้าตัวนี้เป็นสวิตช์ที่เข้าต่อเหมือนกัน นะครับ แต่ของสกลเขาจะ เสียบสวิตช์ เสียบสวิตช์อ่า ไซเรนไว้กับปลั๊กนะครับเขามีปลั๊กให้ รวมๆก็คล้ายๆกันเนาะ อ่าเดี๋ยวจะมาลอง ดูเวลาขับสมรรถนะการขับ ลองดูคันนี้นะครับว่า ข้อหนึ่ง เวลาเข้าเกียร์หก จะล็อกที่ประมาณ พันเจ็ดพันแปดร้อย รอบไหมนะครับ หรือความเร็วประมาณเก้าสิบ อ่าจะเหมือนกันไหมเนาะเพราะว่าคันนั้นน่ะ เราใส่เกียร์ห้าเราลากเกียร์มาได้ถึงสองพัน สองพันสอง สองพันสามเลยนะครับเกือบ ครับ ความเร็วก็แปดสิบกว่าเลยครับพอเข้าเกียร์หกปุ๊บห้อยเลยครับ อ่ารอบไม่ขึ้นเหมือนมันจะล็อกล็อกรอบไว้เกียร์หก เนาะ ต้องมาดู ครับ ว่ามันจะล็อกไว้หรือเปล่าบางคนเขาก็ อ่าเรียกว่า ล็อกความเร็วไว้ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ครับ เดี๋ยวต้องมาดูมามาดูสมรรถนะตอนขับเนาะ ครับมาดูสมรรถนะการขับนะครับตอนนี้อยู่เกียร์สองนะครับ เข้าเกียร์สาม ตัวนี้ก็จะผมก็จะตั้งโหมดไปที่ ปรับความเร็วนะครับ อ่าสิ่งที่แตกต่าง ครับสิ่งที่แตกต่างของคันนี้นะครับ ผมว่ารอบเกียร์มันจะเร็วกว่านะครับจะเร็วกว่า เพราะว่าคันนั้นเกียร์สองนี่ยัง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 ไปได้สบายเนาะ อันนี้เกียร์สองจะจะจะช้าหน่อยต้องออกหนึ่งครับ ออกสองไม่ถ้ารถหนักไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งคือคันเร่งครับ ตามตีนนะครับคันนี้ นี่ครับ นี่ครับ คันเร่งมาดีมากครับ นี่ครับ เนี่ยเกียร์หนึ่งยังเร็วอยู่นะครับ ยิ่ง ได้เจ็ดได้แปดเลย และ อีกอย่างหนึ่งเขาจะมีระบบ คล้ายๆเหมือน อี คิว สั่งนะครับ เขาจะกำหนดให้เปลี่ยนเกียร์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ เราพอเราขี่ไปมันจะมีไฟตรงนี้ครับสีเขียวเดี๋ยวผมจะจะลองลากเกียร์ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย รอบเนาะไฟสีฟ้ามันจะขึ้น นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะขึ้นเตือนนะครับ ลดความเร็วครับ ถ้าเราอยู่สีนี้ก็เชื้อเพลิงจุดอยู่ที่จุดพอดี ครับ มันจะมีบอกนะครับ อ่าสำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยฟังเสียงรถนะครับนี่ครับมันจะบอกเลยเชื้อเพลิง อยู่จุดพอดีนะครับ ก็ตามตามที่เขา กำหนดมาให้นั่นแหละครับนี่ครับจุดเขียวๆพันพันห้าร้อยรอบ ส่วนมากรถใหญ่ก็ไม่เกินนี้หรอกครับ ยกเว้นอีซูซูเนาะอีซูซูรอบมันจะจัดหน่อย แต่ก็ไม่เกิน สองพัน ครับ เก้าพัน สี่พันห้า ถึง สองพัน ตัวนี้แรงบิดมันมาที่ หนึ่งพัน รอบนะ เนี่ยครับ บางคนนี่เล่นสักนี่นะครับ สองพัน รอบ มันเหยียบน้ำมันทิ้งนะครับ ถ้าเป็น ฮีโน่นะ เป็น อี คิว ซังนะครับ โดน โดนใน อี คิว ซังมันสอนมวยนะครับ มันบ่นอยู่นั่นแหละครับ ครับ แล้วก็จุดที่สองก็ผมจะมาลอง ตอนนี้ความเร็วอยู่ เจ็ดสิบ เนาะ ผมจะมาลองเซตล็อกคันเร่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดเซตค้างไว้นะครับ นี่ครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ อ่า ตอนนี้ หกสิบแปด บิดลงนะครับ บิดลง หกสิบเจ็ด หกสิบห้า นี่ครับ โอ้ แต่ดีหน่อยนะครับ ตัวนี้จะบอกความเร็วบอกสถานะเนาะ ครับ นี่ครับ ตอนนี้รถเราก็วิ่งไปที่ความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ล็อกไว้ได้เหมือนกันนะครับ กับคันนั้น เดี๋ยว ทีนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ผมจะมาลองวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะล็อกที่ เก้าสิบ เหมือนคันนั้นไหม แต่แต่ผมลองลากเกียร์ดูแล้วมันขึ้นถึง สองพัน กว่าอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเขามาเห็นเขาจะบ่นหรือเปล่าเนาะเขายิงหวงหวงรถอยู่นี่ครับใช่ไหมลดความเร็วเพื่อประหยัดน้ำมันนี่ครับ ขึ้น แปดสิบ ขึ้น เก้าสิบ นี่ครับเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ล็อกอยู่ พันห้า พันหก พันเจ็ด ประมาณ พันเจ็ด พันแปดร้อย รอบเนาะครับประมาณนี้ ก็ต้องลดความเร็วให้เหลือประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบ กว่าๆมันจะกำลังดีเนาะครับ นี่ครับลดความเร็วเพื่อประหยัดน้ำมัน มันจะขึ้นโชว์นะครับ คุณต้องขี่ประมาณ เจ็ดสิบ แปด อย่าให้เกิน แปดสิบ นะครับ ถ้าไม่งั้นกลางคืนนะ ไอไฟตรงนี้นะ มันแยงตาคุณแน่ครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันเนาะเขาก็ล็อกสเปคไว้นะครับ นี่ครับ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ กำลังดีครับ อ่า ตัวนี้ก็ขึ้นแถบสีเขียว คล้ายๆกันเนาะกับ อี คิว สั่งครับ คล้ายๆกัน ก็สำหรับใครที่ อ่า มือใหม่ หรือเพิ่งขับรถใหม่ก็ดูดูหน้าปัดไปเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ไม่ใช่ว่าคุณเหยียบเกินนี้ แต่ถ้ารอบคุณต่ำนะครับ เนี่ยผมจะลองลดคันเร่งลง ลดคันเร่งลง ลดคันเร่งลง ให้รอบมันเป็นรอบเครื่องปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่เกียร์หกนะครับ ลดคันเร่งลง ครับ แล้วเราเหยียบคันเร่งเข้าไปเห็นไหม ขึ้นสีฟ้านะครับ มันนี่นะเห็นไหมมันบอกมันก็จะบอกให้เพิ่มความเร็ว นี่ครับสำหรับใครที่แบบ ไม่ฟังเสียงรถเนาะ ก็เห็นหลายๆคนอยู่แบบ ลากๆไปก็ไม่ นี่ครับเห็นไหมมันก็ให้เพิ่มความเร็วนะ ให้อยู่ในรอบที่พอดี ครับ เนี่ยผมว่าดีนะนี่เห็นไหมมันก็มันก็จะลดลง นี่ครับหกสิบ ถึงพันห้าแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ นี่ครับนี่นี่เห็นไหมรอบจะตกจะขึ้นสีฟ้า ก็คือ มันก็จะเตือนเรานะครับว่ารถมันไม่ลอยตัวครับ บางทีการขี่ช้าเกียร์สูงไม่ทำให้ประหยัดน้ำมัน เสมอไปนะครับ เราก็ต้อง ทำเกียร์ทำรอบ ทำรอบเครื่องทำ ทำความเร็วให้มันสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ไม่งั้นก็เหยียบน้ำมันทิ้งนะครับ เนี่ยครับเนี่ยแต่ตอนนี้เจ็ดสิบสามกิโลเมตรนะครับรอบ เครื่องอยู่พันห้านะครับ เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่ารอบเครื่องอยู่พันห้าก็คือ เป็นช่วงที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ อ่า ก็นี่เห็นไหมใช้ระบบควบคุมความเร็ว เนี่ย จุดจุดเชื้อเพลิงดี ประสบความสำเร็จประมาณนี้ครับถ้าเป็น อี คิว สั่งมันก็จะบอกว่า คุณรักษาความเร็วได้อ่า เขาเรียกอะไร อยู่ในช่วงที่ประหยัดน้ำมันที่สุดอ่ามันก็จะบอกประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น อี คิว สั่งของพวก Hino Victor นะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าคุณรักษาความเร็วได้ที่ จุดที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดสูงสุดนะครับอ่าคุณก็รักษาความเร็วนี้ต่อไปประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ระบบใหม่เนาะมันมันเป็นระบบ เอ ไอ เนาะ มันควบคุมไม่ตั้งตั้งแต่พฤติกรรมการเหยียบคันเร่งการ เลี้ยงคันเร่งของเรารถลอยตัวมันมันคุมได้หมดเนาะ นี่ครับเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดประมาณเนี้ยกำลังดีรอบอย่าเกินพันห้าเนาะ บางคนเขาบอกรถบรรทุกเนี่ย เข็มไม้ เข็มไม้เสียไม่เป็นไรแต่เข็มวัดรอบอย่าอย่าเสียครับจะฟังเสียงรถได้ง่าย ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถึงสกลนครค่อยอพบกันนะครับขอ เดินทาง สักก่อนนะครับเดี๋ยวจะเกิดเดี๋ยวจะทำให้ เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายเนาะ ครับแล้วแล้วผมก็มาถึงที่ไฟฟ้าจังหวัดสกลนครนะครับ รถถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ สรุปแล้วรวมๆนะครับก็คล้ายๆกันนะครับแต่คันนี้จะมีระบบเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ